Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเป็นอีกวันนะครับที่ผมจะไม่ได้เอาหนังสือมารีวิวนะครับ แต่ว่าจะเอาแนวความคิดบางอย่างที่ผมเอามาใช้กับชีวิตผมนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามัน work นะครับ มันมันช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้น โดยที่ เราไม่ต้องเหนื่อยล้านะครับ หรือ burnout อีกประการหนึ่งที่วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องนี้ เพราะว่าระยะหลังก็เจอลูกศิษย์เจอหลายๆคนที่รู้จักกันเนาะ ก็มาบ่นว่า ไม่ไหวละเหนื่อยนะครับ ช่วงนี้ก็งานก็ยุ่งนะครับ ในมุมนึงก็ยังดีนะ ยังมีงานที่ได้ทำแต่ว่าก็เข้าใจนะ บางคนก็เป็นคนที่แบกภาระหลายๆอย่างเนาะ งานเหนื่อยแทบไม่ได้พัก ต้องดูแลครอบครัวดูแลหลายๆหลายๆเรื่องนะครับ ก็เลยอยากจะเอาแนวคิดที่ ผมจะเรียกว่า less is more นะ การทำน้อยให้ได้มากเนี่ยมาแชร์ให้กับทุกคน เพราะว่า ผมว่าส่วนใหญ่แล้วที่ที่เราต้องการไม่ใช่การใช้เวลานาน แต่ว่าเราต้องการผลงานที่ที่ดีเนาะ ถ้าเรามีเคล็ดลับหรือว่ามีเทคนิค ที่ทำน้อยเราได้มากก็คือ เราก็จะมีเวลาให้กับตัวเอง ผลลัพธ์งานก็ดี จะทำยังไงให้มันเกิดสิ่งนี้ได้ได้เยอะที่สุดหรือได้มากที่สุดเนาะ เอาอันที่หนึ่งเลย ผมว่าบางทีเนี่ย ตอนนี้เราใช้ชีวิตแบบ autopilot นะครับ autopilot ก็คือ เคยทำงานแบบไหนก็ทำงานแบบนั้นไปนะครับ เคยทำอะไรก็ทำแบบนั้นไป ผมอยากชวนคิดนะ ผมก็อาจจะไม่ได้สามารถตอบคำถามว่าแล้วให้ทำอะไรล่ะกับทุกคนได้ เพราะว่าบริบทของแต่ละคนก็ต่างกัน แต่สิ่งที่ผมอยากชวนคิดคือลองถามตัวเองนะครับว่าอะไรมันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนเกม คำว่าจุดเปลี่ยนเกมคือถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วเนี่ย ผลงานจะดีขึ้นมหาศาลหรือว่า เอ่อเราจะใช้เวลาน้อยลงอีกเยอะเลยนะครับ บางทีเราไม่ได้เริ่มต้นคำถามคำถามนี้ เราก็เลยทำอะไรที่มัน ซ้ำเดิมอยู่เสมอนะครับ ซ้ำเดิมอยู่เสมอ แม้กระทั่งตัวผมเองเนาะ ก็มีงานหลายๆงานที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหมันมันเหนื่อย มันแบบมันเยอะมันเข้ามาเต็มไปหมดเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีงานค้างอยู่เต็มไปหมดนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมไม่มีเวลามาถามว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนเกม ตอนนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ผมต้องนั่งกลับมาคิดอีกทีหนึ่ง เช่น งานอันเนี้ยตำแหน่งอันเนี้ยมันยังคงเป็นตำแหน่งที่ ผมควรจะ ทำต่อไหม หรือจริงๆแล้วเราควรจะ วางมันลงนะวางมันลง เพราะฉะนั้น ผมว่าบริบทแต่ละคนไม่ไม่เออไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นจุดเปลี่ยนเกมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน สำหรับผมเนี่ยจุดเปลี่ยนเกมจะมีอยู่ สองสาม อย่างนะครับ ที่มักจะมักจะ เปลี่ยนเกมได้จริงๆเนาะ อย่างแรกคือการศึกษา ถึงแม้ว่าเราอาจจะเรียนจบมาแล้วนะครับ แต่ว่าการ เปลี่ยน field การ ไปศึกษาบางเรื่องนะครับ อาจจะไม่ต้องเป็นดีกรีโปรแกรมก็ได้นะ เช่นเดี๋ยวนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างเช่น การศึกษาเรื่อง เอ ไอ อย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมเลยก็ได้ เพราะว่า จากที่คุณไม่รู้เนี่ย คุณมารู้เรื่อง เอ ไอ หรือในชีวิตผมเนี่ยผมต้องยอมรับเลยนะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นโฆษณาโปรแกรมอะไรเลยนะ เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์เนี่ยคือจุดเปลี่ยนเกมของชีวิตผม เพราะว่า ไม่งั้นผมคงเป็นวิศวกรต่อไปเรื่อยๆ ปัจจุบันก็ก็คงเป็นวิศวกร หรือว่าก็อาจจะเติบโตในสายวิศวกร ผมไม่ได้บอกวิศวกรไม่ดีนะครับ ต้องต้องพูดอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ทำงานเป็นวิศวกรมา แต่ว่า มันอาจจะ ผมคงไม่ได้เจองานที่ผมรักแบบที่ผมเจอในปัจจุบันนะ ผมเป็นวิศวะผมคงไม่มาทำพอดแคสต์อะไรแบบนี้มั้งนะผมผมก็ไม่รู้นะชีวิตมันจะเป็นยังไงอ่ะ แต่การที่ไปเรียน เอ็ม บี เอ ทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยผมชอบเรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจเว้ย ผมชอบที่จะ ศึกษา case study ต่างๆ จนไปเรียนปริญญาเอกจนมาเป็นอาจารย์ จนมาเขียนหนังสือจนมาทำพอดแคสต์ยังคงอ่านหนังสืออย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์คือจุดเปลี่ยนเกม เพราะฉะนั้นผมผมชวนท่านคิดนะ คือไม่จำเป็นต้องมาเรียน เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์ก็ได้นะครับ ลองศึกษาดูว่าเรามีเรื่องอะไรที่เราสนใจแล้วมันน่าจะเปลี่ยนเกมเราได้นะ เรียน เอ็ม บี เอ ศึกษา เอ ไอ เรียนร้องเพลง หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมได้ อีกอันนึงที่มักจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมได้คือการรู้จักผู้คนนะ ผมก็ introvert นะ จริงๆแล้ว โอ้ไม่ค่อยอยากที่จะไปไป networking ปาต้งปาร์ตี้อะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบ แต่การที่ไปเจอคนใหม่ๆเนี่ยเปลี่ยนเกมได้นะ คือผมไม่ได้บอกว่าไปเจอคนนี้ เพราะว่าเราจะเอาผลประโยชน์จากคนนี้ผมผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลย แต่บางทีก็ ไปก็ดีกว่าไม่ไปอ่ะ เพราะว่าใครจะไปรู้ว่าคนที่เราไปวันหนึ่งเนาะมันอาจจะไม่ใช่วันที่เราไปเจอหรอก มันมีบางเรื่องที่เราทำด้วยกันได้ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็มีหลาย connection นะที่ผมเจอมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจจะว่าจะทำให้เกิดโปรเจกต์ร่วมกันอะไรไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่า ไปไปมาๆตอนหลังก็กลายมาเป็น opportunity นะ เป็นโอกาสสำคัญหลาย ๆ โอกาสที่เกิดขึ้นในชีวิตนะ ก็ อันแรกก็ ลอง จะเรียกว่า หาการศึกษาเรียนรู้ สิ่งใหม่ ๆ อันที่สองก็ ลองไปพบเจอผู้คน สองอันเนี้ยที่ผมมักจะเชียร์นะ ว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมที่สำคัญกับชีวิตเรานะ อีกอันนึงนะ ถ้าเราอยากที่จะทำน้อยให้ได้มากเนี่ย คุณต้องทำน้อยก่อน คุณถึงจะได้มาก แปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องเก่ง แต่คุณต้องเก่งได้เฉพาะบางเรื่อง คุณเอาให้มันสุดๆเลย แล้วคุณจะทำน้อยได้มาก ผมยกตัวอย่างตัวผมนะ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอก แต่ผมโฟกัสในการบรรยายในการทำวิจัยในการให้คำปรึกษาเรื่องเกี่ยวข้องกับการวัดผลองค์กรเรื่องเดียวครับ ผมไม่ได้พยายามจะเป็นกูรูรู้ทุกเรื่อง ลองนึกภาพนะ ถ้าผมบอกว่า เอ ไอ สอนได้ โอ เค อาร์ สอนได้ วัดผลสอนได้ กลยุทธ์สอนได้ การตลาดสอนได้ การเงินสอนได้ บัญชีสอนได้ ผมจะเป็น nobody มากๆครับ เพราะว่าเขาจะไม่รู้จักเลยผมเลยว่าตกลงอาจารย์นพดลนี่เขาเก่งอะไรวะ เขาสอนประมาณ ห้าสิบ เรื่องอะแล้วผมก็ต้องยอมรับนะ ผมสอนทั้งหมด สิบ เรื่องเนี่ย ผมจะไม่ลึกสักเรื่องครับ ผมจะมีเวลาที่ไหนไปไปลึกเรื่อง เอ ไอ ล่ะครับ เพราะวันนี้สอน เอ ไอ พรุ่งนี้สอน โอ เค อาร์ แล้ว เป็นเรื่องวัดผลแล้ว มะรืนไปสอน บล็อกเชน ไฟแนนซ์แล้ว อีกวันไปสอน digital marketing แล้ว ผมจะรู้แต่แบบแตะแตะผิวๆอะเพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้คุณทำน้อยให้ได้มาก คุณต้องโฟกัส ผมโฟกัสเรื่องวัดผลอย่างเดียว โอ เค อาร์ อย่างเดียว คราวนี้พอคุณเก่งอ่ะ คุณจะมีต้นทุนละ ตอนนี้คนมาให้เชิญผมไปสอน โอ เค อาร์ เนี่ย ผมมีประสบการณ์ สิบ กว่าปี อยู่ในกระเป๋าแล้ว โอกาสที่คนจะมีประสบการณ์เรื่อง โอ เค อาร์ สิบ กว่าปี ไม่ได้ไม่มีนะ ผมไม่ได้บอกผมเก่งที่สุดนะ แต่โอกาสแบบนี้มันมีไม่เยอะหรอก มันจะมีคนที่ศึกษา โอ เค อาร์ สิบ กว่าปี ไม่เยอะหรอก ผมทำวิจัยผมทำเรื่อง โอ เค อาร์ อีก ถามว่ามีคนทำวิจัย โอ เค อาร์ ไหมมี แต่มันไม่เยอะแล้วนะ แต่ผมผมทำน้อยไง คือผมโฟกัสแค่เรื่องเดียวไง เรื่อง โอ เค อาร์ ไง แต่คราวนี้ผมได้มากแล้ว opportunity มามหาศาล เฮ้ย ถ้าเรื่อง โอ เค อาร์ ต้องไปเชิญอาจารย์นพดลเขาศึกษาเรื่องนี้ เขาทำวิจัยเรื่องนี้ เขาเป็นที่ปรึกษาเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะ โอ เค อาร์ ก็ทำ Digital Marketing ก็ทำ Blockchain ก็ทำ เอ ไอ ก็ทำ ไม่มีใครรู้จักผมหรอก เออ Blockchain เชิญเขาดีไหมวะ เห็นเขาเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งมั้ง แต่ว่าหลังๆก็ไม่เห็นเขาพูดนะ อะไรเงี้ย แล้วผมก็ไม่มีเวลาไปอ่านหรอก เพราะว่าผมโฟกัสทั้งหมด ห้าสิบ เรื่องพร้อมกัน เพราะฉะนั้นอยากเก่งมากในเรื่องใดเรื่องหนึ่งคุณต้องทำน้อย นักกีฬาก็ได้นะ โอลิมปิก เคยเห็นคนได้เหรียญทองโอลิมปิก ห้า เหรียญจาก ห้า ประเภทไหม ไม่มีนะ มีคนได้ ห้า เหรียญ สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญก็มีนะ แต่จากประเภทเดียว น้องเทนนิสได้เป็นคนไทยคนเดียวคนแรกณ ณ ตอนนี้นะ เป็นคนแรกแน่ๆอยู่แล้ว แต่เป็นคนเดียวนะตอนนี้ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกเกินหนึ่งเหรียญ น้องเทนนิสได้เหรียญทองโอลิมปิก สองครั้ง สองเหรียญนะครับ ยังไม่เคยมีใครได้ สองเหรียญทองนะครับ มีแค่อาจจะมี หนึ่งเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงินอะไรเงี้ยยังมี แต่ว่า สองเหรียญทองไม่มีนะครับ แต่เขาเล่นกีฬาเดียวครับ คือเทควันโด ไมเคิลเฟลป์ ได้เหรียญทองโอลิมปิกทั้งหมด ยี่สิบสาม เหรียญถ้าผมจำไม่ผิด แต่คือว่ายน้ำอย่างเดียวนะครับ ลองคิดถึงไมเคิลเฟลป์วันจันทร์ เอ่อ เล่นบาส อังคารว่ายน้ำ วันพุธวิ่งร้อยเมตร วันพฤหัสเตะบอล วันศุกร์ตีเทนนิสเนี่ย ผมว่าอย่าว่าแต่เหรียญทองโอลิมปิกเลย ผมว่าทีมชาติก็ไม่ติด เพราะเราจะไม่โฟกัสและไม่เก่งสักเรื่อง คราวนี้ถ้าเราเลือกเรื่องที่เราเก่งได้แล้วอะ ฝึกซ้อมครับ อยู่กับสิ่งนั้น มีคนบอกว่า เอามัลคอมแกลดเวลนะ เขียนในหนังสือ Outlier นะ บอกว่าถ้าเรา spend time กับเรื่องไหนเกิน หมื่น ชั่วโมงอะ เราจะเก่งเรื่องนั้นมากๆ หมื่น ชั่วโมงดูเยอะไหม เยอะเนอะ แต่ถ้าเกิดเราอุทิศตัวทุกวันนะ วันละสามชั่วโมงเนี่ย เก้า ปีติดกันเราจะเก่งละ ก็ไม่เกินเอื้อมนะครับ ก็ไม่เกินเอื้อมนะครับ ลอง ลองถามตัวเองนะครับว่า สิบ ปีที่ผ่านมามีอะไรที่เราทำทุกวันวันละสามชั่วโมงติดกัน นั่นน่ะคือหมื่นชั่วโมงของคุณแล้วนะ หรือถ้าเกิดอันนั้นคือไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากโฟกัส คุณอยากจะเริ่มโฟกัสในวันนี้ก็อีกเก้าปี ถ้าทำวันละสามชั่วโมงนะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้แปลว่าต้องหมื่นปุ๊บถึงต้องเก่ง คุณจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆ อีกเรื่องนึงนะ ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะท้อใจไปก่อน บางทีที่เราไม่สำเร็จเนี่ย เพราะว่าเรา เราโฟกัสแล้ว เราฝึกฝนแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เห็นผล แหมจะใช้คำว่าเด็กสมัยนี้ก็จะดูแก่นะ แต่ผมว่าเอา เอาไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องเด็กอะ ผู้ใหญ่ด้วยก็ได้ ด้วยเทคโนโลยีที่มันรวดเร็วเนี่ย เรารอคอยความสำเร็จได้ยากขึ้น สมัยผมการรอชั่วโมงหนึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องที่เดือดร้อนมากนัก แต่เดี๋ยวนี้แค่โหลดเว็บไซต์หนึ่งนาทีมันไม่ขึ้นก็เดือดร้อนกันแล้ว เรา เรา เราแบบทุกอย่างต้องเร็วอะ มีคนบอกว่าลิฟต์ใน ปุ่มในลิฟต์ที่สึกหรอมากที่สุดไม่ใช่ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแต่เป็นปุ่มกดปิดลิฟต์เปิดลิฟต์อะ คือเวลาเราเข้าลิฟต์ปุ๊บกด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 เลย คือมัน มันรู้สึกว่ามันช้าไง ฉันต้องเร็วกว่านี้อะไรเงี้ย ผมว่าเดี๋ยวนี้เรามีความ ความคาดหวังในทุกเรื่องสูงหมดเลย ส่ง message ไปทำไมไม่ตอบ ถ้าไปแต่ก่อนเนี่ยคุณอย่าว่าแต่ message นะสมัยผมเมื่ออินเทอร์เน็ตยังไม่มีอ่ะ สมัยไปเรียนเมืองนอกเนี่ย ติดต่อคุณแม่ติดต่อตอนนั้นเป็นแฟนเนี่ย เขียนจดหมายฮะ แปลว่าอีกสองสัปดาห์ฮะเขาถึงจะได้อ่าน แล้วถ้าเขาอ่านตอบเลยนะ อีกสองสัปดาห์นะครับผมถึงจะได้รับคำตอบเดือนนึงอ่ะ ก็อยู่ได้นี่นะ แต่เดี๋ยวนี้ใครส่งไลน์ไปปุ๊บเห็น read ปุ๊บแล้วไม่ตอบนี่โกรธเลยนะ โกรธเลยนะ ว่าแบบฉันต้องตอบ ความคาดหวังมันสูงอะเราต้องการอะไรที่เป็น instant gratification ก็คือ ทำปุ๊บต้องได้ปั๊บ ความสำเร็จเนี่ยจริงๆแล้ว มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นกับความพยายามนะ แปลว่าการพยายามปุ๊บวันนี้พรุ่งนี้ต้องได้ผลนะมันไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่ในความพยายามมันจะสะสมเป็นพลังกัน เราจะไม่ค่อยเห็นอะไรอะ่ะ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งอ่ะพอมันมันมันจะเห็นมันจะตู้มเลยมันจะพุ่งขึ้นมาอย่างแบบ อย่างอย่างทันดีทันใดฮะ เขาถึงบอกว่า สมการความสำเร็จมันเป็นเหมือน hockey stick curve ผมเคยพูดในพอดแคสต์อยู่เรื่อยๆนะ hockey stick ก็คือไม้ไม้ฮอกกี้ curve ก็คือ มันนึกถึงไม้ฮอกกี้ครับ มันจะมีด้ามยาวๆที่มันขนานกับพื้นเอาไว้ตีลูกฮอกกี้อะ ช่วงแรกเนี่ยจะมันจะราบเรียบแบบนั้นนะไม่ว่าคุณจะพยายามไงมันก็จะนิ่งอยู่เฉยๆ performance มันไม่ได้อะ ผลลัพธ์มันยังไม่เกิด แต่พอถึงจุดหักมุมอ่ะมันจะหักมุมพรวดขึ้นไปเป็นด้ามไม้เลย หรือหรือกราฟ exponential ก็ได้ เราจะเห็นว่าช่วงแรกในกราฟ exponential เนี่ย มันจะแบบลาบไปกับพื้น แต่พอถึงจุดหักมุมมันจะหักปุ๊บขึ้นไปทันทีเลย หรือเพราะผมชอบอุปมาอุปไมยกับการ ต้มน้ำตอนคุณต้มน้ำเนี่ยคุณเปิดเตาแก๊สนะเอาน้ำใส่ หม้อนะแล้วคุณต้มเนี่ยนะ คุณไม่รู้แม้กระทั่งว่าน้ำมันมีความร้อนนะถ้าคุณไม่เอามือไปจุ่มคุณไม่รู้หรอกน้ำมันอยู่นิ่งๆเลย แล้วมันนิ่งๆมาจนถึงจุดนึงเลยก่อนที่มันจะเดือดพอเดือดนี่มันเปลี่ยนไปเลยนะมันระระเหยเป็นไอเนี่ย แปลว่าจริงๆแล้วมันสะสมความร้อนนะ แต่หลายคนเนี่ยพอเห็นน้ำนิ่งสักสิบวิถ้าเราทนไม่ได้เราบอกว่าโหไม่ work ว่ะ ไม่ต้มแล้วพอต้มน้ำไม่เห็นมีอะไรเลยเฮ้ยคุณรออีกนิดนึงนี่ มันอาจจะต้องรอสักนาทีนึงมันถึงจะเดือดสมมุตินะ มันไม่ได้เดือดเป็นเพราะว่า ความร้อนในช่วง เก้าสิบเก้า องศาถึง หนึ่งร้อย องศาหรอกมันเดือดเพราะว่ามันสะสมความร้อนมาตั้งแต่ สิบ องศา ยี่สิบ องศาแล้ว มันสะสมมาเรื่อยๆสมมติน้ำมันอยู่ที่อุณหภูมิห้องนะยี่สิบ องศาเนี่ย ยี่สิบเป็นสามสิบ สามสิบเป็นสี่สิบคุณไม่เห็นอะไร สี่สิบเป็นห้าสิบคุณไม่เห็นอะไรห้าสิบเป็นหกสิบคุณไม่เห็นอะไรคุณจะมาเห็นตอนเก้าสิบเก้าเป็นร้อยที่มันกลายเป็นไอ ชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคุณทำน้อยแล้วคุณยังไม่ยังไม่ได้มากอย่าเพิ่ง give up เร็วเกินไป ขออีกสักเรื่องนะครับสำหรับวันนี้จะได้ไม่ยาวเกินไปนะ บางคนบอกเราทำไงให้ไม่ give up รู้นะรู้นะว่าทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะสำเร็จ ทำน้อยให้ได้มากเนี่ยรู้นะว่ามันต้องทำต่อเนื่องแต่มันทำไม่ได้ไงอาจารย์ มันเหมือนดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ไหวอะ บางทีเราไปวางเป้าระยะยาวเกินไปครับ พอมันมันยาวมากนะ เวลามันทำบางทีมันมันเหนื่อย แล้วมันก็รู้สึกท้อ แล้วเมื่อไหร่จะถึงสมมติผมวางเป้าไว้อีกปีหนึ่งผมจะน้ำหนักลดสิบสองกิโล ผมพยายามเข้าฟิตเนสผมพยายามออกกำลังกายผมพยายามอดอาหารลดอาหาร วันสองวันมันพอทำได้ไง แต่ทำมาเดือนนึงแล้วอะโอ้โหอีกตั้งสิบสองเดือนอีกสิบเอ็ดเดือน โหเหนื่อยไม่ไหวแล้วไว้กินดีกว่าเนี่ยมันก็พังพังไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆสิ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือ ตั้งเป้าอะระยะยาวได้สมมุติหนึ่งปีสิบสองโลได้ทำระยะสั้นด้วยไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เดือนนี้โลนึง สัปดาห์นี้ สองร้อยกรัมอะไรเงี้ย พอคุณตั้งเป้าระยะสั้นเนี่ยมันมีกำลังใจฮะ พอเดือนนี้มาชั่งเฮ้ยลดลดได้โลนึงเว้ยเฮ้ยมีกำลังใจละ เดือนหน้าเอาอีกโลนึงอ่ะคุณคุณทำแบบนี้มันจะง่ายกว่า นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะเวลาคุณวิ่งเหมือนคุณวิ่งมาราธอนเนี่ย คุณจะแบบพยายามวิ่งไม่ไม่ไม่กินน้ำเลยไม่พักเลยเนี่ย ตะคริวกินแน่นอนตะคริวกินแน่นอนเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องรู้จักการพักผ่อนบ้าง นะครับ เอาละวันนี้คงเอาเทคนิคนี้มาฝากประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อแล้วกันเนาะน่าจะใช้เวลาสองตอนนะครับเทคนิคของของการทำน้อยให้ได้มากหลายๆเทคนิคที่ผมใช้แล้ว work นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.